Check, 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 check.
โอ้โหเชฟต่ายครับนี่
มา
กับคู่มือเจ EP 3 วันนี้
นี่นะเป็นการผ่านครับดูครับดูครับ
เราจะมา
พร้อมมาเนี่ยมาเนี่ยทำนะครับ
นี่คือการ
ในการแกล้งเพื่อนครับ
ทำไม่ใช่ครับนี่คือการช่วยให้เพื่อน
เขานี่เข้ากลางเข้ากลาง ดูครับดูครับ
ช่วงแกล้งเพื่อนครับ
โอ้โห
พอ
เอาช้อนตรงนี้
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับเยอะไปครับ
น้อง
โอ้ย
คนที่ดูอยู่นะครับ พ
อย่าไปทำตามนะครับ
อ
ท่านอาจจะถึงตายได้ครับ
คุณดูนี่แล้วนะครับคุณอย่าเพิ่งกระทืบคนที่ผ่านกับคนที่ถ่ายนะครับคุณควรพิจารณาว่าคุณไม่ยอม
เฮ้ย
เพิ่มเลยจัดคุณไม่ยอ
เอาออก
มส่งงานมาให้เขานะครับคุณเลยต้องโดนอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ใครครับ
นี่เพราะคุณไม่ยอมส่งงานนะครับ
ใครเดี๋ยวใครเอาเดี๋ยว
ใส่เปลือกเฮ้ยห้ามใส่เปลือกเลย ไอ้ยาใส่เปลือกยาใส่เปลือกไอ้เจ๊
อย่าใส่อย่าใส่
เอา
มันไม่ได้ต้มแบบกูโห
เหี้ย
ของเก่านะ
หมูสวรรค์เลยเจ๊หมูสวรรค์มึงไปไหน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วใส่เลย
โอ้โหไปแล้วไปแล้วเชฟไป
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ร้อน
ดูหน้าคนทำสักนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวโต๊ะลง นี่ดูหน้าว่านี่มีญาติโยมครับ
ฝีมือ
มันแข็ง
สายครับคน
คนถ่ายจะตายแล้ว
เฮ้ยพอแล้วหวานเกินพริกอีกพริกอีกพริก
อูมามิอูมามิ เฮ้ยเยอะไป
พริกอีกไม่ใช่มันหวานเกิน
มันหวานเกิน
มันแสบท้องเลยเฮ้ยเสียงหมา
เร็วดิเร็วดิ
หมดกระปุกแล้วเหี้ยครับ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอ้ยร้อน ร้อนเผ็ดร้อนมาก
รู้สึกยังรู้ เฮ้ยแค่ไข่ไม่สุกเลยข้าง ใส่ไม่สุกเลยเหี้ย มึงอยากมึงเอากระทะลงไปบอล
มึงใส่น้ำตาลแล้วมันย้อม
อ๋อ
นี่คือเชฟต่ายนะครับ
ตายแล้วไหม้ตายปิดไฟปิดไฟเลย
ให้มันแห้งนิดนึง
ไม่ปิดไฟกระทะก็ยังร้อนอยู่มึงกลัวอะไรวะ
เบาก่อนเบาเบาไฟ
นี่คือกำลังกระเสร็จสมบูรณ์ครับคนที่จะกินก็คือคุณเทพกรและคุณจิดาภาที่เป็นเนื้อคู่กันนะครับ
มันอยากแกล้ง
โทรหากันที่เจมายัง ตายโทรศัพท์มึงมาดิเร็ว
เดี๋ยวจะย้ายมันโอ้โห แล้วจานมาไหม
นี่คือสภาพการเสร็จสมบูรณ์
จานดีๆดิจานดีๆ
อันนี้เลย
จานดีๆเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ให้มันดูน่ากินหน่อย
มันขี่รถอยู่แน่เลย แม่งตื้อหลายรอบขี่รถอยู่แน่เลยครับ
เร็วเร็ว
มันไม่แห้งหรอ
มันตื้ออยู่น่ะ
อ๋อไอ้น้ำตาลมันย้อมไม่แห้ง
มึงแกล้งมึงทำกูก่อน
เฮ้ยใส่ผักตกแต่งให้สวยงามดิเฮ้ยไปเอาผักชีมาดิ ผักชีมาชี
ไอ้สัตว์ใครเขาพาในโรงเรียนตามไปไอ้เหี้ย
โอ้ยตาย
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้
พอแล้ว
สีสันมันก็น่ากินเลย
มึงกินก่อนเลย มึงกิน
นี่ด้านทางกูไม่แดก
เร็วๆไอ้สัตว์มึงเพื่อนกูไหมอะ
เร็วๆ ไม่กินตัดเพื่อนอ่ะเอง
แต่มาม่าที่มันเละขนาดนี้วะ
อร่อยแล้ว
อร่อยอ่ะ
มันต้องเป็นเส้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอร่อย
ก็ได้แต่เส้น
มันเน้นไข่
ไข่อย่างนั้น
มัน บี้
เย้จะพี่เดียวเราเข้าไปใหญ่เพื่อนแท้
มันแหนมึงอ่ะ
เดี๋ยวดิ
อ๋อนี่เฮีย
เพื่อนกัน
ออสมึงโดนแค่นี้กูโดนอะไรรู้ป่ะไอ้เจเอามาม่ามาใส่เปลือกไข่ กูกินเข้าไปมันเพิ่งจะเหลือเปลือกไข่มันอยู่ก้น
ทำงาน
เฮ้ยทำงานเลยอย่าเปิดคอมเครื่องนู้น
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet.